โดยพื้นเพแล้ว ครอบครัวของพ่อเป็นคนพิจิตร ตอนพ่อเริ่มเป็นวัยรุ่น กงหรือปู่ ก็จะให้พ่อทำนา ตัดหญ้าเลี้ยงวัวทั่วไปเหมือนคนอื่นๆแต่พ่อมีโอกาสได้ไปรู้จักกับลุงแสง แกเป็นคนรับเหมางานนา คือแกมีรถไถไว้รับจ้าง ซึ่งเมื่อก่อน ถ้าใครมีรถไถ ก็เรียกว่าเสี่ยได้เลย แกถูกใจที่พ่อเป็นเด็กขยัน เลยชวนมาทำงานด้วย คือเอาพ่อมาหัดขับรถไถ พอมีงานรับจ้างไถนาที่ไหน แกก็จะหนีบเอาพ่อไปขับรถให้แกด้วยทุกครั้ง และพ่อก็ชอบ เพราะว่าได้ขับรถไถ ได้ไปเที่ยวต่างที่ต่างถิ่น แถมได้เงิน และงาน ก็เบากว่าทำนาที่บ้านเยอะ พ่อเล่าว่าไปไถนาแต่ละที่ก็จะเจออะไรแปลกๆ ทั้งเรื่องน่ากลัว ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีครั้งหนึ่ง แกเคยไปไถนาแถวๆต่างอำเภอไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นัก และแกกับเพื่อน ก็รู้ว่ามีบ้านหลังหนึ่ง ใกล้ๆกับที่แกไถนาดองผักกาดขาย ด้วยความที่ยังเป็นวัยรุ่น แถมอยู่กับพรรคพวก เลยห้าวและคึกคะนอง ชวนกันว่าจะไปขโมยผักกาดดองที่ดองอยู่ในโอ่งใต้ถุนบ้านสัก10-20 หัว เพื่อเอามาตุนไว้ทำกับข้าว และกับแกล้มไว้กินแอมเหล้าขาวตอนกลางคืนเสียหน่อย พองานนาเสร็จตอนโพลเพล พ่อกับเพื่อนๆ 3-4 คน ก็ชวนกันว่า รอให้ค่ำกว่านี้อีกสักหน่อย จะไปซุ่มที่ดงตรงข้างบ้านที่หมายตาไว้ พอเจ้าของบ้านเข้านอน ค่อยดอดไปหยิบผักกาดดองใต้ถุนบ้าน จะว่ากันจริงๆแล้ว เรื่องที่จะเอามาเพื่อหวังกิน มันเป็นแค่เรื่องรอง แต่มันคือความคึกคะนองอยากจะไปทำอะไรที่มันตื่นเต้น เพื่อให้มีเรื่องเอามาคุยกันตอนกินเหล้าซะมากกว่า พอได้เวลานัดหมาย ก็พากันเร้นกายเดินออกจากแคมป์ที่พัก เพื่อไปที่บ้านเป้าหมาย จากนาที่พ่อทำงานอยู่ แค่เดินเลาะทุ่งไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว เพียงแต่บ้านกับนา จะอยู่กันคนละฝั่งกับบึงเล็กๆ ฝั่งที่พ่อหมายจะไปซุ่มรอ เป็นดงป่าสูงท่วมหัว ที่ยังไม่มีใครมาถากถาง จึงเหมาะอย่างยิ่งกับการใช้พรางตัวเพื่อปฏิบัติภารกิจ เวลาน่าจะไม่เกิน 2-3 ทุ่ม พ่อกับพรรคพวกก็เดินมาถึงดงหญ้าคาริมบึงเพื่อรอเวลา จากตรงนี้ สามารถมองเห็นเรือนได้อย่างชัดเจน ตัวเรือนเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูง ใต้ถุนบ้านเต็มไปด้วยโอ่งสำหรับดองผักกาด บนเรือนมีชานกว้างยืนพ้นออกมาจากขอบหลังคา เพื่อเอาไว้พักผ่อน ตากลม หรือนั่งกินข้าวกินปลา ที่ขอบชานบ้านมีเพียงเสาเตี้ยๆเอาแผ่นไม้มาตีกั้นเป็นแนวห่างๆแค่กันตก จึงทำให้ไม่มีอะไรมาบังสายตา ที่จะคอยเฝ้าดูว่า ยังมีคนอยู่ที่ชานบ้านหรือเปล่า เวลานั้น บ้านยังเปิดไฟ มีเจ้าของบ้านเป็นลุงกับป้าอายุราวๆ60มานั่งตากลมยามค่ำคุยกันที่ชานบ้าน แค่ครู่เดียวก็พากันปิดไฟเข้านอน พอไฟปิด ทางฝั่งพ่อก็คุยกันว่าจะรออีกสักพัก พอให้เจ้าของบ้านหลับสนิท แล้วค่อยย่องไปที่ใต้ถุนบ้าน กะว่าแค่แป๊บเดียวก็ได้ผักกาดดองไปยำแกล้มเหล้าแล้ว ต่างก็คุยกันไปหัวเราะกันไป ตามประสาวัยรุ่นที่คึกคะนองเพื่อรอเวลา พอเริ่มแน่ใจว่าเจ้าของบ้านหลับแล้ว เพื่อนพ่อคนหนึ่ง ก็ลุกขึ้นยืนเพื่อเตรียมจะเดินอ้อมบึงไปที่บ้าน แต่อีกคนในกลุ่มก็ดึงมือเพื่อนคนนั้นให้นั่งลงอย่างกระทันหัน แล้วชีโบชีเบไปที่บ้านหลังนั้น แม้ไฟจะดับสนิท แต่ก็พอมีแสงจากพระจันทร์ให้เห็นความเป็นไปที่ชานบ้านได้รางๆอยู่ๆ ประตูบ้านก็เปิดขึ้น พร้อมกับมีคนโผล่ออกมาจากด้านใน แม้จะเห็นได้ไม่ชัด แต่ก็พอจะเห็นได้ลางๆว่าเป็นชายรูปร่างผอมสูง โพกผ้าแดงไว้ที่หัว นุ่งผ้าคาดเอวคล้ายโจงกระเบนไม่ใส่เสื้อ เนื้อตัวที่ดำมะเมี่ยมกลืนไปกับความสลัวจากแสงจันทร์ ร่างนั้นออกมายืนที่ขอบของชานบ้าน หันหน้ามองมาตรงจุดที่พ่อซุ่มอยู่ ตอนนั้น พวกพ่อแค่สงสัยว่าน่าจะเป็นลูกของแก แต่จะออกมายืนทำอะไรมืดๆจะรู้ว่าพวกพ่อมาซุ่มอยู่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะระยะจากบ้านข้ามบึงมาก็มืดมาก แถมมีป่าหญ้าคาพรางตัวอีกด้วย ไม่น่าที่จะเห็นพวกพ่อได้ นิ่งดูอยู่สักพัก ก็เห็นร่างนั้นค่อยๆเดินวนไปวนมาที่ชานบ้าน แต่ก็ยังหันหน้ามามองยังจุดที่พวกพ่อซ่อนตัวอยู่ตลอด จนทุกคนเริ่มรู้สึกไม่ดี ยังไม่ทันที่จะถามอะไรกัน อยู่ๆร่างนั้นก็หยุดเดิน หันหน้าตรงมาทางพวกพ่อแล้วชี้นิ้วพร้อมกระทืบเท้าเสียงดังปัง พวกพ่อใจหล่นกันวูบ และยังไม่ทันจะหายตกใจกับอาการนั้น อยู่ไม่อยู่ร่างใหญ่ที่ดำมาเมื่อมก็กระโดดจากเรือนลงมาที่พื้นดินหน้าบ้านแล้ววิ่งตรงดิ่งมาที่บึง ไม่ต้องนัดกันเลย ทุกคนพร้อมใจกันหันหลังวิ่งร้องว้ากันลั่นทุ่ง พ่อบอกว่าตอนนั้นเหมือนได้ยินเสียงดุๆดังก้องไล่หลังมาว่า พวกมึงไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ ใครได้ยินบ้างก็ไม่รู้ แต่พ่อบอกว่า มันชัดเหมือนเสียงมาจากลำโพงก็ไม่ปาน เมื่อทุกคนวิ่งกันตาเหลือกถึงแคมป์ ลุงแสง ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็เลิกมุ้งออกมาดู เห็นกลุ่มลูกจ้างหนุ่มเหล่านั้นมายืนหอบลิ้นห้อยกันที่หน้าแคมป์ แกก็ตะโกนถามว่าพวกมึงเป็นอะไรกันมา หลังเพลาจากการหอบเพราะวิ่งกันมาอย่างไม่คิดชีวิตแล้วเริ่มสงบสติอารมณ์กันลงได้แล้ว ทั้งหมด ก็เล่าเหตุการณ์ให้ลุงแสงฟัง โดยเสียงที่ยังไม่หายสั่นดี พอแกฟังจบก็ยิ้มมุมปากหัวเราะฮือ โดนผีเรือนเล่นงานกันแล้วพวกมึง ดีนะที่ยังไม่ได้หยิบของเข้ามา ไม่อย่างนั้น ดีไม่ดีได้เป็นผีเฝ้าบึงกันหมด แล้วแกก็บอกว่า ถ้าบ้านไหนมีของหรือสมบัติเยอะ และพอจะมีวิชาอาคมติดตัวอยู่บ้าง ก็จะเลี้ยงผีเรือนไว้เฝ้าข้าวเฝ้าของ และก็เป็นความซวยของพวกพ่อที่มาเจอบ้านหลังนี้เข้า สมน้ำหน้า ลุงแสงพูดกลั้วหัวเราะ แล้วถามว่าทีนี้จะเข็ดกันไหม พวกพ่อก็รีบพยักหน้ากันหัวแทบหลุด รับคำว่าเข็ดกันทุกคน แค่เหตุการณ์ครั้งนั้นพ่อบอกว่าหัวใจก็แทบจะหยุดเต้นแล้ว จนมาเจอกับตัวรอบสอง คราวนี้ ถ้าไม่ได้อยู่กับคนที่รู้วิชา พ่อว่าป่านนี้คงได้เป็นผีเฝ้าดงที่เพชรบูรณ์ไปแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น หลังจากที่โดนผีเรือนเล่นงานร่วมปี จนเรื่องราวในคืนนั้นค่อยๆเลือนหายไปตามช่วงเวลา ลุงแสงได้รับงานไถนาแถวแถวลมเก่าเพชรบูรณ์ สมัยนั้นป่าเขายังอุดมสมบูรณ์ บ้านเรือนผู้คนยังน้อย มีแต่คนทำไร่ทำนาเก็บของป่าขาย ลุงแสงรับงานไถนาที่เชิงเขาแถบนั้น และพ่อก็ไปร่วมงานไถด้วยเหมือนเดิม รอบนี้ไปกันเยอะมากเพราะลุงแสงรับงานนามาหลายแปลง ต้องใช้รถไถถึง3 คัน แถมเป็นที่เชิงเขาต้องไถคาดตามแนวขวางคล้ายๆนาขั้นบันได จึงต้องใช้เวลานานพอสมควร งานนาดำเนินไปตามปกติ โดยไม่มีอะไรขัดข้อง รวม2 อาทิตย์ที่ต้องตั้งแคมป์นอนค้างแรมกันที่เนินนาแถวนั้น จนถึงวันสุดท้ายที่ไถเสร็จและจะนอนที่นี่อีก1 คืน ก่อนจะเก็บของกลับบ้านในวันรุ่งขึ้น ตาจวบมือขับรถไถอีกคนหนึ่งที่ครั้งนี้ลุงแสงก็ตามแกมาช่วยขับรถไถให้ด้วย ชักชวนพ่อให้ไปนั่งขัดห้างดักยิงสัตว์ในดงที่ตีนเขาไม่ไกลจากแปลงนา แกว่าคนแถวนี้บอกว่าดงที่ตีนเขาหมูป่าชุมนัก ถ้านั่งห้างดักยิง ดีไม่ดีจะได้หมูป่ากลับไปแบ่งกันกินที่บ้าน อันที่จริง พอแกรู้ว่าจะมาลมเก่า แกก็รู้อยู่แล้วว่าแถวนี้ยังมีสัตว์ป่าอยู่เยอะ เพราะพื้นที่บริเวณนั้นยังเป็นป่าและเป็นเขา น่าจะพอให้มีอะไรได้ยิง ได้หิ้วติดไม้ติดมือกลับบ้านได้บ้าง จะเป็นเก้ง อีเห็นหรือหมูป่า ถ้าได้ติดมือกลับบ้านคือดีหมด แกเลยพกปืนลูกซองคู่ใจที่เอาไว้เข้าป่ายิงสัตว์แถวบ้านมาด้วย กะว่าเสร็จงานแล้วจะเข้าป่าไปขัดห้างวัดดวงดูสักหน่อย พอก็นึกสนุกเพราะไม่เคยนั่งห้างมาก่อน เคยแต่ได้ยินคนพูดกัน ก็ตกลงตามตะจวบไปด้วย พอตกเย็นหน่อย ตะจวบกับพ่อก็เตรียมของเพื่อที่จะไปนั่งขัดห้าง ตะจวบให้พ่อเตรียมมีดพระ ค้อน ตะปู แล้วก็เชือก เพื่อเอาไว้ใช้สำหรับขึ้นผูกห้าง ส่วนแกก็เตรียมปืน พร้อมย่ามคู่ใจ พกอะไรต่อมีอะไรจนย่ามตุง และที่ลืมไม่ได้ก็คือ แกให้เตรียมห่อข้าวกับน้ำไปด้วย จะได้ไปนั่งกินข้าวเย็นกันบนห้างเลย พ่อก็จัดแจงตามที่แกบอก พลางตื่นเต้นที่จะได้ไปนั่งห้างครั้งแรก มีคนจะตามไปอีกหลายคน แต่ตาจวบไม่ให้ไป บอกว่าเวลาน้อย ถ้าไปกันเยอะ ต้องขัดห้างใหญ่ เวลาจะไม่พอ เลยจะไปกับพ่อแค่2 คน แล้วก็ได้เวลา ทางเข้าดงที่จะไปนั่งขัดห้าง จะเดินตัดนาที่รับจ้างไถ ขึ้นเนินลึกเข้าไป ซึ่งมองตอนนี้ที่ยังไม่ค่ำ มันก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลย ไม่ได้เป็นป่าทึบอะไรมากมาย เหมือนแค่เดินลึกเป็นเส้นตรง ตัดไปไม่ได้ไกลมาก พอเดินกับตะจวบไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แกก็มองซ้ายมองขวา บอกว่าแถวๆนี้แหละ ดูแล้วน่าจะเป็นด่านสัตว์เล็ก พอยังนึกในใจว่า ตาจวบแกก็ดูเชี่ยวชาญเรื่องในป่าพอตัว แกหันไปหันมา แล้วก็ชี้ไปที่ไทรใหญ่ต้นหนึ่ง บอกพ่อว่าเอาไทรต้นนี้แหละ กิ่งใหญ่ไม่สูงมาก พอได้ขึ้นไปขัดห้างกันได้ไม่ยาก แล้วก็เล็งไปที่คบกิ่งไทรใหญ่พุ่มหนึ่ง บริเวณค่อนๆไปเกือบจะสุดของต้น ที่ดูแล้วแข็งแรง พอที่จะขัดห้างนั่งกันได้2 คน แล้วสั่งให้พ่อตัดท่อนไม้แถวๆนั้นยาวประมาณ2 เมตร 10 กว่าท่อน แล้วเอาเชือกมามัดรวมกันไว้ ให้พ่อปีนเอาเชือกไปคล้องที่กิ่งไทร แล้วปล่อยปลายลงมาด้านล่าง ส่วนแกก็ค่อยๆดึงเชือกเหมือนเป็นรอก ชักเอาท่อนไม้ที่มัดไว้อีกฝั่ง โยงขึ้นไปให้พ่อจับไว้ จากนั้นแกก็ปีนตามขึ้นไปผูกห้างสำหรับนั่ง2 คน ลิดกิ่งอ่อนและใบไม้มาวางแปะที่พื้นห้างเพื่อบังสายตา ใช้เวลาในการขัดห้างไม่นานทุกอย่างก็เรียบร้อย ตอนนั้นก็เกือบ6 โมงเย็น จัดแจงกินข้าวกินปลากันเสร็จ ก็พอดีกับที่แสงแดดสีส้มเริ่มอ่อนแรง แล้วดวงอาทิตย์สีแดงเข้ม ก็ค่อยๆลับต้นไม้ที่ชายเขา จากนั้นไม่นาน ความมืด ก็ค่อยๆกลืนทุกสิ่งที่เห็นให้เป็นสีดำสนิท มันมืด มืดจนใจหาย จากความสนุกตื่นเต้นของพ่อเมื่อตอนเย็น ตอนนี้ มันค่อยๆเปลี่ยนเป็นความประหวั่นพลั่นใจ เมื่อต้องตกอยู่ในความมืดสนิทเช่นนี้ เสียงจักจั่นป่าร้องกันระงม ดังจนแสบแก้วหู พ่อไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเสียงจักจั่นป่าจะดังได้ขนาดนี้ ก่อนค่ำ พ่อสังเกตเห็นว่าตาจวบ ล้วงเอาอะไรบางอย่างออกจากย่ามมากำไว้ แล้วหลับตาเหมือนจะบริกรรมคาถาอะไรสั้นๆ ก่อนจะโปรยสิ่งนั้นไปทั่วห้าง พอมาสังเกตดู จึงเห็นว่ามันคือเมล็ดข้าวสาร และก็แอบขนลุก เมื่อคิดว่ามันน่าจะเป็นข้าวสารที่เสกไว้เพื่อพิธีอะไรสักอย่าง พอมองตาจวบเหมือนจะมีคำถาม แกก็ยิ้ม แล้วบอกว่าไม่มีอะไร มันเป็นความเคยชินของแกเวลานั่งห้าง จะเอาข้าวสารเสกที่แกให้หลวงพ่อปลุกเสกมาให้ โปรยที่พื้นห้างเพื่อความสบายใจ เอาไว้กันอะไรที่มองไม่เห็น ไม่ให้ขึ้นมาบนห้างได้ แกอธิบายเสียงปกติ แต่คนฟังยิ่งขนลุกหนักกว่าเดิม แกนัดแนะกับพ่อว่าต้องอยู่ด้วยความเงียบห้ามพูดคุยกัน เพราะพวกสัตว์ป่าหูมันไวมาก ได้ยินอะไรนิดหน่อยมันก็หนีแล้ว แกทำท่าหนีบไฟฉายกับกระบอกปืน ชูปลายกระบอกขึ้นฟ้าแล้วตวัดลงไปตรงแถวแถวทางด่านด้านล่าง ซ้อมอยู่ 2-3 รอบ ก็พึมพำพยักพเยิดหน้าอยู่คนเดียว พอถามว่ามีอะไรให้แกช่วยหรือเปล่า แกบอกว่าไม่ต้อง ที่ชวนพ่อมาด้วยเพราะเผื่อว่ายิงสัตว์ได้ จะได้มีคนช่วยกันแบกกลับแคมป์ ถ้าโชคดีนั่งไม่นานสัตว์มาเข้าทางปืนก็ได้กลับกันเร็ว แต่ถ้าดึกหน่อยก็คงต้องรอเช้าทีเดียว แล้วแกก็บอกให้พ่อเงียบได้ เวลาแห่งความเงียบค่อยๆผ่านไป มันนานพอที่จะทำให้พ่อเริ่มเมื่อย และเหน็บชาเริ่มเล่นงาน ในขณะนี้น่าจะดึกพอสมควร และตอนนั้นเอง พ่อก็ได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไร มาเดินเหยียบใบไม้อยู่โคนต้นไทร ตาจวบสะกิดพ่อเบาๆเพื่อดูว่าพ่อหลับหรือเปล่า พ่อขยับตัวรับให้รู้ว่าตื่นอยู่ แต่ก็มองเห็นไม่ถนัดว่าตาจวบเตรียมปืนพร้อมยิงหรือยัง เพราะคืนนี้ อาจด้วยเป็นคืนเดือนมืด แม้จะเป็นระยะใกล้ๆพ่อก็แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย ได้แค่รอฟังเสียงปืนอย่างตื่นเต้น ความรู้สึกตอนนี้เหมือนนิ้วของพ่อเกี่ยวอยู่ที่ไกปืนเสียเอง แต่ทันใดนั้นเอง แทนที่จะได้ยินเสียงปืน กลับกลายเป็นได้ยินเสียงคนพูดมาจากโคนต้นไทร ตา ตาจ๋า คนที่นาให้มาตามตากลับจ้ะ เป็นเสียงหวานของผู้หญิงนางหนึ่ง พอนั่งงง แต่ยังไม่ทันจะถามหรือพูดอะไร ตาจวบ ก็เอื้อมมือมาบีบขาพ่อแรงๆเชิงให้เงียบ แกไม่ตอบอะไร แต่เปิดไฟฉายส่องไปที่โคนต้นไทร และปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น พอตัวเย็นวูบขนลุกทั้งตัวแบบที่ว่าลุกแล้วลุกอีกไม่ยอมหยุด นึกในใจว่าเอาแล้วกู ไม่น่ามาเลย แต่ก็ยังอุ่นใจได้หน่อย ที่ตาจวบแกก็ยังดูนิ่งๆ แค่บ่นพึมพำเหมือนด่าอะไรอยู่เบาๆในลำคอ แล้วบอกพ่อว่า ถ้าเห็นหรือได้ยินอะไรให้นิ่งไว้ ห้ามลุกขึ้นยืนเด็ดขาด เพราะเดี๋ยวจะพลัดตกห้างลงไปคอหักตาย เล่นเตือนกันแบบนี้ พอพูดเบาๆกับตัวเองแบบไม่มีเสียงว่า ชิบหายละ พร้อมทั้งขยับไปหาที่มั่นๆนั่งจับกิ่งไทรที่อยู่ใกล้ตัวไว้แน่น มือไม้เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ อีกครู่ใหญ่ เสียงของผู้หญิงคนเดิมก็ร้องเรียกมาอีกรอบ แต่คราวนี้ เสียงที่ร้องเรียกออกมา มันช่างเย็นเยือกและโหยหวนกว่าครั้งแรกมาก ตา ตาช่วยพาฉันออกไปทีฉันหลงทาง จะหลงทางหรือจะมาตามคนกลับกันแน่ พอนึกในใจแบบสั่นๆแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร และรู้สึกได้ว่า ตาจวบ กำลังล้วงมือลงไปควานหาอะไรในย่ามใบเก่าของแก แล้วก็ตอบเสียงนั้นกลับไปว่า เอออีหนูได้ได้ แต่เอ็งลองจุดไฟให้ตาเห็นหน้าเอ็งทีวะว่าเอ็งเป็นใคร แล้วแก ก็โยนกล่องไม้ขีดไฟลงไปที่โคนต้นไทร อ้าวจุดให้ตาดูหน่อยจะได้เห็นหน้าเอ็งชัดๆไม่มีเสียงตอบ แต่ค่อยๆมีเสียงย่ำใบไม้แห้ง เดินวนรอบต้นไทร จากช่วงแรกแค่เสียงเดินวนช้าๆ ก็ค่อยๆเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วจนกลายเป็นการวิ่งรอบต้นไทรอยู่อย่างนั้น แล้วอยู่ๆก็มีเสียงกรีดดังลั่นมาจากต้นตะแบก ที่ถัดจากต้นไทรที่พ่อกับตาจวบขัดห้างอยู่ กิ่งตะแบกโยกไหว เหมือนมีคนตัวใหญ่ๆมาช่วยกันขยมสัก10 คนก็ไม่ปาน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น พ่อบอกว่าอีกนิดเดียวก็จะเป็นลมร่วงลงไปนอนกับพื้นห้างแล้ว ในช่วงเวลาของการสั่นประสาทนั้นเอง ตาจวบก็ล้วงมือเข้าไปหยิบข้าวสารเสกในย่ามมากำไว้ตอนไหนก็ไม่รู้ แต่พอเห็นรางๆว่าแกยืนขึ้น แล้วก็ขว้างข้าวสารในกำมือไปที่ยอดต้นตะแบก ที่มาของเสียงกรีดนั้น พอข้าวสารพ้นจากมือแกไป ก็มีเสียงกรีดที่ดังกว่าเดิม แต่จากครั้งแรกที่ฟังเหมือนเสียงที่เจตนาหลอกหลอน กลายเป็นเสียงที่เหมือนเจ็บปวดทรมาน ตาจวบไม่รอช้าแกหักปืนลูกซอง เอากระสุนลูกปลาย9 เม็ดที่บรรจุไว้เพื่อรอยิงสัตว์ออก แล้วขวานเอาลูกกระสุนอาบอาคมที่อยู่ในย่าม ยัดใส่ลังเพลิง ท่องอะไรพึมพำสักพักก็ยกปืนขึ้นเล็งไปที่ต้นตะแบกแล้วเหนี่ยวไก เสียงสุดท้ายที่ได้ยิน มันฟังเหมือนเสียงผู้หญิงที่เจ็บปวดร้องโอดโอย ค่อยๆไกลออกไปเรื่อยๆในดงลึก แล้วก็ค่อยๆเลือนหายไป พอมันหยุดหายใจไปชั่วขณะ ตายังเหลือกเหงื่อมาจากไหนไม่รู้ทั้งที่อากาศตอนนี้หนาวจนแทบจะต้องห่มผ้าซะด้วยซ้ำมาได้สติอีกที ตอนตาจวบมาเขย่าตัวเรียกแล้วแกก็บ่นออกมาอย่างหัวเสียว่า อีหาเอ้ยมาขัดลาภกูแท้ๆแล้วก็หันมาพูดกับพ่อว่า คืนนี้คงเหนื่อยเปล่า ไม่น่าจะได้สัตว์อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่แล้ว เป็นไงตัวสั่นเป็นลูกนกเลยนะเอง แกถามพ่อขำๆโอ้ยไม่โดดลงห้างไปคอหักตายก็บุญแล้วตาเกิดมาไม่เคยพบเคยเจออะไรแบบนี้ พ่อบอกเสียงสั่นๆตาจวบหัวเราะและตอบมาว่า เขาเรียกผีป่า มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก แค่ประเหมาะเคาะดี มันก็จะเข้ามาหลอกมาหลอนคนที่เข้ามาอยู่ในดงของมัน เราดันซวยเอง มาผูกห้างในดงมันเข้าพอดี ตาเคยเจอเหรอดูตาไม่กลัวเลย พ่อถามด้วยความสงสัย แกหัวเราะแล้วบอกว่า คนที่เข้าป่าเข้าดงเคยโดนกันมาแล้วแทบทั้งนั้น อยู่ที่ว่าจะมาในรูปแบบไหน แต่ส่วนใหญ่ คนที่เข้าป่าก็จะมีทางแก้ของพวกนี้ติดตัวกันทั้งนั้น พอถอนหายใจ แล้วบอกว่าหัวใจจะวายตาย ตาจวบหัวเราะ แล้วบอกว่าคืนนี้คงจะต้องนอนห้างกันนี่แหละคงกลับไม่ได้แล้ว พอรุ่งเช้าค่อยกลับ พ่อรับคำทั้งที่ยังตัวสั่น กว่าจะถึงเช้าพ่อแทบไม่ได้นอนเลย หูมันคอยจะได้ยินเสียงอะไรแว่วไปเรื่อย ตอนเดินกลับนาตาจวบบอกว่าอย่าเพิ่งเล่าอะไรให้ใครฟัง ถ้าอยากเล่าก็ให้กลับถึงบ้านก่อน แกขี้เกียจโดนซัก แค่บอกว่าไม่มีสัตว์มาเข้าทางปืน เลยไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาก็พอ พ่อก็รับคำ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พ่อบอกว่า ใครจะชวนไปนั่งห้างหรือเข้าดงตอนกลางคืน แกจะไม่ยอมไปกับใครอีกเลยจนถึงตอนนี้ นั่งฟังพ่อเล่าและลุ้นจนเกร็งไปทั้งตัว ขนาดแม่เคยฟังเรื่องนี้เมื่อนานมาแล้วยังขยับเข้ามาฟังใกล้ๆอีกรอบ พอว่าสมัยก่อนป่ามันเยอะ ยิ่งป่าเยอะเรื่องเล่าก็จะเยอะตามไปด้วย บางคนที่อยากลองดีแต่ไม่มีวิชาจริง พอออกจากป่ากลายเป็นบ้าเป็นบอไปก็เยอะ คนมีของมีวิชาเขาจะไม่มาอวดกัน จะรู้ว่ามีของก็ตอนที่ต้องเอาออกมาใช้ในยามวิกฤตจริงๆ เหมือนตาจวบนี่แหละ ที่มองเผินๆแกก็จะเป็นคนแก่ทั่วไป ใครจะรู้ว่าแกก็มีของดีพอตัว จากวันที่พ่อเล่า ก็ทิ้งช่วงได้พักใหญ่ จนมาถึงวันรวมญาติที่บ้านยาย หรือเราจะเรียกกันว่าแม่ใหญ่ ส่วนตาเราจะเรียกว่าพ่อใหญ่ ซึ่งพ่อใหญ่ได้เสียไปตั้งแต่ผู้เล่ายังไม่เกิด พี่ป้าน้าอาลูกหลานที่อยู่ต่างบ้านต่างอำเภอไม่ได้เจอกันนาน ก็จะมารวมกันครบในวันนี้ เพราะเป็นวันครบรอบทำบุญให้พ่อใหญ่ พอร่วมวงกินข้าวเย็นกันเสร็จสรรพแล้ว ตกค่ำหน่อย ก็พากันส่งแม่ใหญ่เข้านอน แล้วก็ถึงเวลาของการตั้งวงดื่ม พูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของพี่น้องลูกหลานที่ไปปักหลักหากินต่างถิ่นต่างแดน เหล้าป่าเหล้าโลงถูกจัดออกมาเป็นโหลแก้วขนาดย่อม ป้าน้อย พี่สาวคนโตของแม่ก็พูดขึ้นมาว่า กูเห็นเหล้าป่าแล้วกูนึกถึงตอนที่อีนางมันไปต้มเหล้าเถื่อนหลังป่าช้ากับพ่อ โอ้ยไปกันได้ยังไงไม่กลัวผีกลัวสาง แกพูดไปหัวเราะไปทำหน้าแหยงๆและหันไปทางป้านาง พี่สาวคนรองของแม่อีกคน ป้านางก็นั่งหัวเราะแล้วพูดว่า ก็ตอนนั้นผีไม่กลัวมันกลัวตำรวจมากกว่า พร้อมทั้งหัวเราะแล้วก็ยกแก้วเหล้าป่าสาดเข้าคอหลับตาปี ป้าน้อยเลยพูดต่อว่าเออแล้วเป็นไงล่ะ เจอดีจนต้องวิ่งเสียจนผ้าถุงหลุดลุ่ย แล้วแกกับป้าน้อย และพี่น้องที่พอจะรู้เรื่องนี้ในตอนนั้น ก็พากันหัวเราะครืน พอได้ช่อง พวกหลานๆ ก็คะยั้นคะยอให้แกเล่าเรื่องที่ต้มเหล้าในป่าช้าในอดีตให้ฟัง แกก็วางแก้วเหล้าพยักหน้า ยืดตัวพิงผนังบ้าน ตั้งท่าพร้อมจะเล่าให้หลานๆฟัง ได้เดี๋ยวป้าจะเล่าให้ฟัง